หมู่มาขอแบ่งปลา
อืม
ที่ว่าน่ะหมู่ไปขอแบ่งปลา
เออ เออ
ปลาใหญ่สองตัวปลาน้อยตัวคนละสองตัว
โอ้
มึงเอาสองตัวกูเอาสองตัว
เออ สวัสดีพ่อเซียนครับผมสวัสดีครับ มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายหวยสูตรพ่อเซียนครับ เอฟ ซี ครับ คือหวยสูตรของพ่อนี่ เอ่อ สิบ่มีเปลี่ยนแปลง แต่ว่า เพิ่นว่าต้องประกอบกับความฝันของเพิ่นพร้อมเนาะครับเนาะอืมก็สิได้ฟังว่าพ่อเซียนนี่เพิ่นฝันอีหยังเพิ่มเติมบ่อันเป็นได้พ่อตั้งแต่ปล่อยหวยชุดนี้ออกไปฝันดีบ่
ฝันเห็นน้ำผาขาวแล้วเห็นแล้วไปงานงานมีแต่ผู้อันแม่อันสุดขาวไหม
โอ้มียิ่งไง
ผู้หญิงบ่สุคน
โอ้
นั่งเบิ่งสุดขาวอยู่ให้ว่าไปขึ้นไปเปิดมีแต่สุดขาวอ้อยต้อย
ครับ อ๋อ
บัดนี้ของย่าง หันย่างหนีอยู่นะ
เออ
ย่างกับว่าไก่ย่างสองก้าวก็กลับมาหมองเก่านะ
อ๋อ
ก็คิดว่า ห้วย กูคือฝันจังซี่สินี่
โอ้ได้กลับตั้งแต่หม่องเก่า
เออ
อืม
ได้กลับมาหมองเก่ามันคือจังฝันแปลกๆสินี่
อันเคยได้ยินเขาเข้าว่าอันอีหยังกับฝันอีหยังว่าหันกัน
ฝันไปบ้านเก่า
อืม
ฝันเห็น ก็เลยฝันเห็นเขามา เอาปลา
เออ
มาขอแบ่งหรือสูนี่เขา
โอ้ ไปบ้านเก่าอีก
บอกหมู่มาขอแบ่งปลา
อืม
ที่ว่าน่ะหมู่ไปขอแบ่งปลา
เออ เออ
ปลาใหญ่สองตัวปลาน้อยตัวคนละสองตัว
โอ้
มึงเอาสองตัวกูเอาสองตัว
เออ
ปลาใหญ่น่ะ
อืมอืม
ปลาน้อยมึงเอาสอง แล้วก็กูเอาสอง
โอ้ให้มันถือกัน
ให้มันถือกัน
เออ
ก็เลยศูนย์นี่มันมึงมาแบ่งกูเองหยังศูนย์แห้งอยู่นะ
เออ
มึงเสียวแต่ปลาตัวใหญ่บ่ได้มึงต้องทั้งจังสี่นะ
เออ
กูสิปันให้นะศูนย์มันนะ
เออ
ให้หมู่ก็ เสียวหางที่แพงนั่นล่ะ
อืม
เอ้า มันได้นั่นแล้วตัวเลขนี่สนอก
อ๋อก็ว่าคือก็ว่าเลขเจ้าของเนี่ยมันมาแล้ว
มันมาแล้วตัวนี้ว่าเออ
สองเนี่ย กับ
มันมาศูนย์นี่แหละศูนย์นี่เขาว่านี่แหละมันมาจับเอาจับเอาพิจตัวยังไงล่ะศูนย์นี่มัน
ศูนย์ อืมอืม
จับมันเอาไปนั่นก็เลยแบ่งให้เขามึงเอาสองตัวตัวใหญ่น่ะกู
อ๋อ
ตัวน้อยมึงเอาสองตัวกูเอาสองตัวตัวใหญ่
อืม
มึงกูก็จะเอาสองตัวตัวน้อย
คือความฝันนี่ว่าแบ่งให้ได้ท่อกัน
ให้ได้พอกัน
บ่แม่น เลขนี่ มันพอเซียน ไปฝากเขาซื้อแล้วบ่
ไว้ โทรไปเขาก็เอามาให้เราแล้ว
นั่น นั่นแล้วมันสิแบ่งกันลงตัวบ่ละบาดนี้
บอกมันนั่นนั่น เขาเอามาให้
โอ้
เขาเอามาให้แล้วแต่ว่าท่านนั่นโทรไปเขาว่ามีเลขตัวนี้ว่าละอังสิ
อืม อืม
มี
อืม
มึงจ่ายเงินไปก่อนเลยนะ
เออเออคือคือเคสที่เป็นจังซั่น
ไอ้เคส
อืมคันเจ้าของที่เอาเงินสดไปซื้อเลยบ่ได้
ซื้อยังซี่ประจำ
อืมคือที่ถือมาน่ะ
เออถือมากก็ซื้อยังซี่ประจำ
อืม ครับอืม
กงวด มันออกศูนย์เก้าข้างล่าง
เออ เออ
ศูนย์ศูนย์สามตัวหน้า
เออ
ก็ฝากเขาซื้อห้าใบ
เออ
มึงเอาห้าใบเด้อ
อืม
มึงจ่ายออกไปก่อนเจ็ดร้อย กว่าบาทนี่มึงเอาไปก่อนเลย
เออ
เขาก็จ่ายเรียบร้อยเขาก็มากับเลยเงินนั้นก็เลย
เออ
เทิง เลขล่างสองตัวก็ได้อยู่ประมาณ สอง หมื่น
อ๋อ
บาทนี้ก็ตัวนั้นก็ได้สี่หมื่นเป็นเงินห้าหกหมื่น
อืม คือคือความฝันของพ่อเซียนนี่มันตรงกับเลขสูตรเป็นบ่
อันนี้คิดว่าตรงกับเลขสูตรเจ้าของแต่ก็แต่ขอย้ำมา
อืม
ซื้อให้ตดบัตร
โอ้
ซื้อให้ตด
โอ้เพราะว่าของพ่อเซียนนี่ส่วนหลายสิเป็นต้น
เออบ่
ตรงว่าปกติของพ่อเซียน
ย่านมันออก ขันว่าออกสองสองก็ออกสองศูนย์สอง
เออ โอ้
เพราะว่าไปบ้านเก่า
อืมอืม
ไปกระย่างอยู่หม่องเก่า
ครับ
นี่แหละคือย่ำเลย
อืม
เพราะว่าเฮามัน เพราะเสียในในเสียในเจ้าของนะเสียในลัทธิของเจ้าของ
เออ เออย่างไปกับสองเก้ากลับมากับสองเก้าของท่านบ่
เออย่างไปกับสองมากลับมากับสองอะไร
เป็นหยังคือย่างอยู่ท่านบ่ติ
จักเออ
อืมในความ
ก็บ่รู้สาเหตุแต่ว่า
ในความคิดก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุว่าเป็นหยังคือย่างจังซั่น
เออ อืม
แล้วก็มาเข้ากับความฝันเจ้าของไปแว่งป่าอีกบ่
เออ คือแบ่งป่านี่คือ
อืม
มึงเอาสองตัวตัวใหญ่กูก็เอาสองตัวตัวน้อย
ครับ อืม
มึงเอา ตัวน้อยก็สองกูเอาสองตัวตัวใหญ่มึง
ครับ อืม
ตัวน้อยมึงเอาสองตัว
อืม
ตัวใหญ่มึงเอาสองตัว
ครับ
ตัวใหญ่กูเอาสองตัวนะ
เอออืม
ทีแรกมันมาจากเอาศูนย์นี่มัน
เออ
มึงจะมาเอาอย่างสีบ่ได้สนอกศูนย์ฮึดฮึดขึ้นเลย
เออ
มึงต้องเอา ตัวใหญ่สองตัวตัวน้อยสองตัวที่สนอก
เอาให้มันทอกันมาเถอะ
อ๋อมันทอกันสนอกมึงมาแบ่งมาได้สนอก
บ่ บ่แม่นที่เขาทั้งบนทั้งล่างติเด็ก
จักแล้ว
พ่อเซียน อืม แต่ว่าสามสามตนพ่อเซียนก็มั่นใจ
ก็ มั่นใจ
อืมแต่ว่าให้ตดไว้
เออ อาจสิเป็น ศูนย์สองสองอะไรมันกับว่าเนี่ย
ครับมันบ่ได้ตดยากเลยล่ะพ่อมันสมันสามกลับหนึ่งไหม
กลับเดียว
เออ
กลับเดียว
กลับสามกลับดิ
บอกกลับเดียวศูนย์สองสอง
ศูนย์สองสอง
เออกลับ
ศูนย์สองสองกับสองสองศูนย์ดิ
เอาบอสอง
แล้วก็สองศูนย์สองดิสามกลับเพิ่น
คัน เอ่อสามสองกลับ
เออสามกลับ
อืม
อืม
สามกลับ
อืมสามกลับ
นั่นแหละก็เรียกว่า
มันบ่ได้ตดยากดอก
คิดว่าเลขสิบ่กลับ
คิดเลยว่าเลขสิบ่กลับ
เออเพราะว่ามันศูนย์ศูนย์นี่ก่อนแล้วศูนย์นี่เอาก่อน
ศูนย์ขึ้นก่อน
ศูนย์ต้องอยู่หลักร้อย
อืมครับ
สองนี่อาจจะอยู่หลักสิบหลักหน่วย
อืมครับผม
เพราะว่า ตามที่เฮ็ดมานี่ เลขนี่ ถ้ามันบ่ออก สองสองศูนย์ก็ออกศูนย์สองสอง
โอ้ครับผม มันมาเขากับความฝันความฝันคักบ่
มันเลยมาเข้ากับความฝัน
อืมเขาคักบ่ว่าติ
เออเขาคัก
เอาบัตรสิให้พ่อเซียนวงไห้ครับอยู่ซี่ครับมือนี่ให้เพิ่นวงไห้เลย นะครับเนาะสิได้เห็นน้ำกันจะๆเลย ว่าฝีมือพ่อเซียนนี่เพิ่นสิวงให้ตัวใดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ให้รับปากกาเฮา อันนี้ก็เป็นลายมือเพิ่นเขียนแต่ทีแรกเด้อครับ เอฟ ซี ครับ โอ้วง คูน่ะเห็นเลย ไม่ยังหันขึ้นขีดจังซั่น
เลขไม่แน่นอน
โอ้ตัวตัวตัวขีดจังซี่เรียกว่าแน่นอน
เออ
โอ้ครับ ซ้ำซ้ำขาออกคุณตัวนี้
ขาแล้ว
โอ้ ตัวมันใจนี่คือตัววงกลม
เออตัววงกลมเลยล่ะ
โอ้เน้นเน้นครับ เอฟ ซี ครับงวดนี้เน้นแก่นแก่นเลยเอาแค่สองตัวบนสามสามตัวบนสองตัวล่าง
เออ เพราะว่า
ให้ว่าเป็นบนได้เลยของของพ่อเซียนนี่บ่เป็นเรียกล่าง
บ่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 มีราง
สูตรพ่อเซียนนี่บ่มีล่าง
บ่มีรางมีบนตลอด
พอเขียนพ่อเซียนเขียนเขียนในวันเน้นบน เออ ไม่โทษ นอหนู เออ เน้นบนเนี่ยเอาบาทนี้ได้เบิ้งแข็งแข็งครับพี่ซี่ครับ พาเบิ้งแข็งแข็งเน้นบนของพ่อเซียนนี่บ่มีราง ครับพี่ครับเพราะว่าสูตรของเพิ่นนี่เป็นน้ำสูตรสูตรบนตลอด คือขึ้นไปทั้งเฮียนกลับไปยางก็ทั้ง ไปยางทั้งเฮียนแมันบ่กลับไปกลับมานะ
ไปย่างกลับบึกย่างไปสองเก้ากลับมาสองเก้ากลับย่างไปยุ่งสั่นละ
เอ อ อืมครับแต่อยู่ทั้งเฮียน
เออแต่ว่ามันไม่แน่ใจตอนที่ว่า หมู่มาขอปั่นป่านี่ละ
โอ้
เขาเอาตัวใหญ่
ครับ
ตัวน้อยเขาว่าเอา
อืม
นี่ละ ก็เลยบอกว่ามึงเอาตัวใหญ่สองตัว
อืม
ตัวน้อยสองตัวกูเอาสองตัวตัวใหญ่
อืม อืม
มึงกูก็จะเอาตัวน้อยสองตัว
อืม ว่ามันที่เขาสองตัวสุดหรอ
มันสองเป็นสี่เด้ตัว
โอ้สอง
ตัวใหญ่สองตัวก็เป็นสองแล้วตัวน้อยสองตัวก็เป็นสองแล้ว
เออเออ มันสี่แล้ว
เออเป็นบ่แล้ว บ่เป็นสี่เด้เป็นสองเด้
เป็นสองตี
คือแบ่งเขามันบ่ได้แบ่งเที่ยเดียวเด้
เออ โอ
คัน้แบ่งเที่ยเดียวมึงเอาไปสี่ตัวมันสิมันสิเป็นศูนย์สี่
โอ้โอ้นี่มันไปที่ละสอง
เออไปเที่ยวสองบอกคำสองเข้ากับสองตัวใหญ่
ครับอืม
ตัวใหญ่เขาก็สองตัวน้อยเขาก็สองตัวใหญ่น้อย
ครับ อืมเลขของพ่อเซียนนี่วงกลมไว้แล้วนี่แน่นอนฟันธง จักเปอร์เซ็นต์พ่อ
ไม่คิดว่าพันหมดแล้ว
พันพุ่นดี
เออ
คือบ่เอาล้านเนี่ย
บ่บ่เอาเวลา หลวงปู่จอยดอก
มันถือว่าจะของ
หลวงปู่จอยว่าเราตัวล้านเปอร์เซ็นต์หมดแล้วว่า
ครับผมเอา
เอาสามล้าน
ครับขอบคุณขอบคุณพ่อเซียนหลายนะครับด้วยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ